สวัสดีครับ อ้ายติ๊กปาไปแอ่ววันนี้จะจวนมาเข้าวัดเข้าวา มาสงบจิตสงบใจ๋กั๋นสักหน่อยนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ตี้อำเภอแม่แตง จังหวัดเจียงใหม่ครับ และตี้อ้ายติ๊กยืนอยู่ตี้นี่ก็คือวัดบ้านเด่นนะครับ หรือว่าวัดเด่นสะหลีศรีเมืองแกนครับ
วัดบ้านเด่นหรือวัดเด่นสะหลีศรีเมืองแกน ตั้งอยู่ตี้หมู่ 8 ตำบลอินทขิล อำเภอแม่แตง จังหวัดเจียงใหม่ครับ ไปตางเดียวกั๋นกับเขื่อนแม่งัด วัดบ้านเด่นเป๋นวัดตี้มีความงดงามแปลกต๋ากับศิลปะแบบล้านนาประยุกต์ตี้หาผ่อได้ยาก ภายในวัดมีพื้นที่กว้างขวาง มีวิหาร โบสถ์ เจดีย์ รูปปั้น สิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ต่างๆ ตี้งดงามตระการต๋าครับ ภายในวัดนั้นบรรยากาศดีขนาดเลย อากาศปลอดโปร่งนะครับ มีลมเย็นพัดผ่านตลอด ได้ยินเสียงกระดิ่งน้อยใหญ่ดังประสานเสียงกั๋นอย่างไพเราะ เหมาะแต๊ๆ กับก๋านมาสงบจิตสงบใจ๋ตี้นี่ครับ วัดบ้านเด่นแต่ก่อนนั้นเป๋นวัดน้อยๆ บ่ดายครับ แต่เมื่อครูบาเจ้าเทือง นาถสีโล ได้มาจ๋ำพรรษาอยู่ตี้วัดแห่งนี้ ก็ทำหื้อมีปี้น้องศรัทธาครับ ตี้ศรัทธาเลื่อมใสในครูบาเจ้าเทือง ได้หลั่งไหลกั๋นมาฮ่วมทำบุญ จ๋นมาเป๋นวัดเด่นสะหลีศรีเมืองแกนตี้อลังการโดดเด่น สมจื้ออย่างตี้หันบ่าเดี่ยวนี้ครับ สำหรับใผตี้มาวัดนี้แล้วอยากจะฮ่วมทำบุญ แต่ว่าลืมพกเงินสดมา ก็บ่ต้องเสียอกเสียใจ๋กั๋นไปครับ เพราะตางวัดเปิ้นมี QR Code สแกนจ่ายผ่านพร้อมเพย์ ได้บุญอย่างเดียวกั๋นครับ สำหรับโซนด้านหลังวัดนั้นจะเป๋นตี้ประดิษฐานของพระธาตุ 12 ราศีประจ๋ำปี๋เกิดครับ ตี้จำลองมาจากพระธาตุประจ๋ำปี๋เกิดทั่วประเทศ มาวัดนี้ตี้เดียวก็ได้กราบพระธาตุครบทุกปี๋เกิดเลยครับ
อ้ายติ๊กปาไปแอ่วในวันนี้นะครับ ก็ปามาผ่อความงดงามนะครับของวัดบ้านเด่น หรือว่าวัดเด่นสะหลีศรีเมืองแกนนะครับ ตี้อำเภอแม่แตง จังหวัดเจียงใหม่ เปิงอกเปิงใจ๋คลิปนี้ บ่ได้ลืมกดไลก์กดแชร์ตวยนะครับ แล้วก็ปิ๊กมาปะกั๋นใหม่ในคลิปหน้า มาผ่อกั๋นว่าอ้ายติ๊กจะปาไปแอ่วตี้ไหน วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ